ว่า ทำบาปทำกรรมพี่เอ้ย
อุ้ยไอ้ดุกครับไอ้ดุก
เฮ้ยพี่จับขึ้นมาดูที่ตามันบอดว่าปลา
เฮ้ย
ได้กี่ตัวแล้วพี่วันนี้
ตัวแรกเลย
ดูหน่อยพี่
โอ้ย โอ้ย แกงปลาแต่ไม่ได้เอาคีบออก จะไหม้ก่อนเอาผัดก่อน
ผัดปลาเป็นตัวเลย
ขออยู่ข้างนอกก่อน
นะครับไม่ใช่สูตรนะครับ ควัน
บ้านนี้ไม่ชอบมากเท่าไหร่แต่ขาดไม่ได้ต้มยำปลานี่สุดยอดเลยที่หนึ่งเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้วก็เปิด ให้มัน นี่โอ้ยไม่เห็นบางปลาเอาไปนู่นไปถ่ายนู่นก่อน
เฮ้ยเนื้อปลาหวานๆเลยนะเนี่ย
คันเดียว นี่ไส้เดือน เดี๋ยวอันโอชะเรา
มีเทคนิคตอนเกี่ยวไหม
นี่ เกาะไว้เนี่ยปลาอย่างนี้ ข้าวเหนียวมันยังกินเลย
ว่า
รอ
รอครับ 2-3 เดือนนะไม่ได้กลับมาตรง ริมคลองนี้ไม่ได้ตกปลา นอกจากไม่ได้ตกปลาแล้วย้ายไปตรงนู้นก็พาไปเสียไฮโลด้วยเอ้า
แต่เมื่อคืนก็เสีย
เมาแล้วก็ห้าวกันไป
พวกมาเรียกอยู่วันนี้พวกมาเรียกอยู่
แต่ที่จะนั่งกินธรรมดาก็ยก ไปทั้งขโยงเลย ทำมาหากินขึ้นไม่ขึ้นดูเอานะครับตกตั้งแต่9 โมงเช้า ตอนนี้จะทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย หนึ่งตัวเล็ก
เบียดมัน
ทำบาปทำกรรมพี่เอ้ย นะ
นี่ไงนี่ไง
ยกขึ้นมาดูหน่อย
โอ้โหไอ้ดุกครับไอ้ดุก
เฮ้ย
ไอ้ดุกครับไอ้ดุก
ไม่เคยได้ปลาดุกมานานแล้วนะที่เนี้ย
มาแล้วครับปลาดุก
ไหนเอาขึ้นมาดูที่ตลาดว่ะ
เกี่ยวอะไรมันตามันมีป่ะมีตาไหม
ตัวใหญ่อยู่นะ
ปลาดุกพิการนี่มา
พี่จับขึ้นมาดูที่ตามันบอดว่ะปลา
เฮ้ยบอดเดี๋ยว
โอ้กินลึกเอาไงวะ
พาออกเลย
เดี๋ยว
พาออก
เอานู่นดิเอา
จะได้ผูกเบ็ดไหม
ที่ลงก่อนนะ
เนี่ย
มีฝาไหมล่ะ
อันนี้ตกได้ตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับแต่ว่ารอกล้องมาอยู่ก็เลย
เมื่อกี้นี่แหละตกได้เมื่อกี้นี่
เอามีดพาออก
โอเค นี่แหละครับอยู่ลาน
มีดพา
หากินไปเรื่อย
แล้วก็อยู่ตื้นๆเนี่ยไส้เดือนอยู่
ได้กี่ตัวแล้วพี่วันนี้
นี่ตัวแรกเลย
ตกแต่กี่โมง
ตกแต่เช้า
อย่าบอกนะตั้งแต่ผมเจอพี่นั่งอยู่นั่นน่ะ
เบ็ดขาด ใช่เบ็ดขาดไปรอบนึงแล้วเอามามัดใหม่อีก
อ๋อไม่ได้เกี่ยวปลาใช่ไหมเกี่ยวตอ
ไม่ได้เกี่ยวปลาเกี่ยว
เกี่ยวตอ
มันเป็นตามโยนก้อนหินลงไปป่ะ
นี่ เอาแบบตัวใหญ่ๆแล้วลากเบ็ดลงไปในน้ำเลยนะ
ไม่ใช่ลูก
อ่าฮะ
ถ้ามันโดนมานี่นะมัน
เอ้ย
หลาย
กะแบบ
หลายหมื่นอยู่อะ
รวยเลยใช่ไหม
โดนมานี่นะหลายหมื่น 50,000 60,000
มันไม่โดน ไม่เยอะมันหลายตัว
โอ้ยนี่อยู่ว่าจะ สำรวยเลยนี่ก็โดนไปต้อง10,000
มาพี่ขอดูหน่อยพี่
โอ้ย โอ้ย
นี่ครับเดี๋ยวหาว่าซื้อมาจากตลาดดิ้นโชว์ให้ดูเลย
ใส่ถังเลยดิ ทุบหัวมัน
เมนูอะไรพี่วันนี้
แกง
ถอนก่อนเอานี่ก่อน
ต้องสับคีบไม่มีมีดสับ มีดใหญ่ไม่มี แกงปลาแต่ไม่ได้เอาคีบออก ปวดก็ล้างท้องเฉยเพราะว่า มีดสับคีบไม่มี มันแบบ สุกแล้วหุก ให้หรอกมันมีมันหายหมดบ้านเรา
ดีมันแตกเลยไอ้เขียวๆอ่ะ
ช่างมันเถอะ
ใช่ดีมันใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็ล้างออกหมดแหละไม่เอาไว้หรอกขม
สีเขียว คนที่ว่ามันจะดำๆขุ่นๆนะ แล้วดีงูสีอะไร
สีเดียวกันนี่แหละ
ตัวเล็กตัวน้อยนะ เรากินหมด
โอ้มัน เอ้มีดสับไม่มี เนี่ย
เย็นๆก็ทำกับข้าวกินครับ ใน YouTube อะมาหล่อมมาแหลม
อ๋อ เลือกมาแล้วก็ ก่อไฟก่อนเดี๋ยวค่อยทำข้าวให้ดูอีกทีนึง
เนี่ย
ตอนนี้ก็จุดไฟก่อน
<coughs> พี่ใส่ยางในทั้งเส้นเลยแล้วนะ
เดี๋ยวก็ดึงออก มัน
เมนูอะไรวันนี้พี่
ไม่มี ก็บ้านเรามันแบบอย่างเงี้ย สุกลูกหุกมีดอะไรก็ไม่มี
ทันไรเปล่าพี่ <laughs> อืม โอเคพี่
เราตำเองแล้วก็ซื้อตลาดมาหน่อยนึงของเขาจะมี
อ๋อ
เครื่องเทศครบ
พริกแกงอะไรเนี่ยพริกแกงแกงส้มไหมเนี่ย
เป็น ไอ้ผัดเผ็ด แกงเผ็ดนั่นแหละ
ตลาดแถวบ้านผมอร่อยมากเลยเจ้าหนึ่ง อยู่ตลาดไทยมิตรอะ พริกแกงอย่างแจ๋วเลย วันนี้ซื้อมาทำเลย นี่ เริ่มผัด เมนูอะไรพี่วันนี้
แกงป่า
แกงป่า
คล้ายๆผัดแต่ไม่ใช่ผัด
แต่มีน้ำหน่อยใช่ไหมไม่เป็นแกง
เพราะควรจำเป็น ลืมน้ำเดี๋ยวนี้ไม่ทัน โอ้ยยังกับ อยู่ในสตูดิโอเลยเนาะ ควันแบบเขาเรียกเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์
<coughs> ถ่ายเสร็จเป็นมะเร็งพอดี <laughs> ควันเยอะจัด
เพราะเอฟเฟกต์ ถ้าเอฟ
โอ้สีเสื้อพี่
เราจะไม่ผัดปลาด้วยนะเราจะ พอผัดนี่เราก็เติมน้ำเลยปลาเราจะมาใส่เหมือน ใส่หม้อแกงเราจะไม่ผัดปลานะ
ใส่แล้วก็ ทิ้งไว้เลยนะ
เราจะไม่ผัดปลาถ้าผัดเราก็จะผัดใช่ไหม
มันจะคาวไหมถ้าผัดปลา
ไม่คาวแต่เรานี่จะเราไม่ผัดไง
อ๋อ
หรือจะผัดก็ได้
อยู่ผิดเหลี่ยมจริงๆว่ะผมควันมาทางนี้
ผัดสักหน่อยก็ได้
ได้ลูกปลานิลมา
ผัดสักหน่อยแหละนี่จะ สุกดี
<coughs> ประมาณไหนมันถึงจะได้ที่
ไหน
หรือว่าผัดให้มันหอมแล้วก็
พริกแกงนะครับ ตั้งแต่พอประมาณแหละกลิ่นหอมมันออกก็ แต่ตอนนี้มันดูไม่ออกเลยว่าหอมไม่หอมควันมัน
เออ
ขึ้น นี่เริ่มหอมแล้ว เริ่มแห้งเริ่มหอมแล้ว
โอ้ อืม ให้มีกบนะ ผัดเผ็ดกบเขาใช้พริกแกงเดียวกันไหมถ้าผัดเผ็ดกบอ่ะ
น่าจะเดียวกันแหละแต่แล้วก็ใส่พริกไทยด้วย
อ๋อ
นี่ก็มีด้วยพริกเครื่องแกงไอ้เครื่องผัดพริกกบไปแล้ว ซื้อมามันไม่ได้ทำกบก็เลย
อืมมาเป็นแกง
มันมาดึกเลยก็เลยไปเสียดายก็ทำแกงปลาซะเลย
อืม ฝีมือใคร
โอ้โหจะไหม้ก่อนเอาผัดก่อน ผัดเลย
ผัดปลาเป็นตัวเลย โอ้โห
ขออยู่ข้างนอกก่อนนะเพราะว่าไม่ไหวควันเข้าจมูก ควัน
โอ้ย
ไฟ ขอโทษที เพราะว่า <coughs> มันไม่ใช่เตาแก๊สไง
เดินไปทางไหนควันมาทางนั้น เอานี่แหละครับผัดปลา
มันไม่ใช่เตาแก๊สก็เลยลำบากหน่อย
เอามาผัดนอกเตานะครับไม่ใช่สูตรนะครับควัน หนีควัน
หนีควัน
โอ้ย โอ้ นี่แหละครับ <clears throat> คนขับรถใช่ไหมเย็นๆก็
เติมน้ำ
อ่า
เดี๋ยว พอมัน เข้าเครื่องแล้วก็
เหล้าขาวสัก
น้ำลงไปเลย
2 ขวดใหญ่นะแล้วก็ทำกับแกล้ม
โอ้โหยังเผ็ดเลยเนี่ย เผ็ดแสบตูดเลยเนี่ย โอ้ยมันไม่ได้ควัน ทรมานเนาะ เอาคนละขี้เกียจแล้วมันไอ้ไม่ใช่หรอกควันมันเข้าจมูก
อ่า
ปลาเข้าเครื่องหมดแล้วเลย
<laughs> ไงเขาบอกถ้ามันฉุนมันถึงจะอร่อยใช่ไหม แต่ทีนี้เราก็ รอนะ
รอให้มันสุกแล้วก็
อ๋อต้องปิดฝาไหม
กะเพราโรยแต่ใบมะกรูดไม่มี อันนี้ผงอร่อยใส่
อืม
ชอบน้อยใส่น้อยชอบมากใส่มาก
เออ
บ้านนี้ไม่ชอบมากเท่าไหร่แต่ขาดไม่ได้
พี่นี่ใส่พอๆกับพี่โบ้เลยนะ <laughs> ชูรสเนี่ย ไม่อร่อยให้มันรู้ไปอะไม่อร่อยก็เติม
เก
<laughs>
ลือหน่อยนึง
แล้วก็เกลือนะครับ
ประมาณสัก ครึ่งช้อนชา
นี่ มาตวงให้ด้วยครึ่งช้อนชา
ปลานี่ก็ประมาณช้อนโต๊ะนึงนะไม่เยอะหรอก
<coughs>
เขาว่ากันเราก็เติมได้ของพวกเนี้ย
ไม่อร่อยก็ปรุงไปเรื่อยแหละ
นี่เครื่องของมันไม่ใช่เหรอเครื่องหอมมันใช่เหรอ ของสวยของงามมันเนี่ย
มีสีสันหน่อยอะ
เนี่ย มันก็
ร้านอาหารป่าที่ไหนอร่อยพี่
นี่แหละน้องเสือเรานี่แหละ
ตะลุงหนองเสือนะ
ต้มยำปลานี่สุดยอดเลยที่หนึ่งเลย มาเมาค้างไปนี่สดน้ำต้มปลานี่
อืม
ส่างเลยอะ
<coughs>
เปรี้ยวถึงเผ็ดถึง
ต้มยำปลาคัง
น้ำมะนาวสดเนาะ
นะ
อร่อย
โอ้แล้วปลาคังไม่มีกลิ่นเลยนะ
กินนี่เหงื่อแตกพักๆเลยอะ แต่แพงหน่อยแต่คุ้มค่า
เขาให้เยอะดีนะผมว่า
แต่ก็ไม่แพงหรอกมันก็ราคานี้เนี่ยของพวกนี้
เขาขายปลาบึกผัดชา45 บาทอะราดข้าวเมื่อก่อน40ผมไปทำ YouTube รอบหนึ่งร้านแกไปกับเพื่อน3 คน <laughs> อร่อยนะ
เยอะอยู่อย่างนั้นแหละ เอาละ แค่นี้ก็อร่อยแล้วก็เอ้ยอะไรมากมาย สุดที่แล้วก็ เครื่องหอม คือให้สวยงามแหละให้มีกลิ่นด้วยแหละ
อืม <coughs> ต้องรอมันสลดไหมหรือว่ายกเลย
ถ้าจะเอาจริงๆก็ ไม่พวกนี้ไม่ ก็ จะลงแล้วก็ นี่ด้วยไงสุดท้ายคือนี่ เด็ดอยู่นี่
อืม ใส่กะเพรานะ ให้มันเผ็ดร้อน
ก็ใส่คือไม่คนนะถ้าพวกอย่างอื่นเราจะคนได้ไม่คนก็ใส่โรยหน้าไป ก็แตะให้มัน
อ๋อ
คือว่าเราพอเราเสร็จแล้วเนี่ยไม่เอาละไม่ คือ
เหลือ ตักใส่ถ้วยกินอย่างเดียวใช่ไหม
นี่ก็แค่นี้ก็กินได้แล้ว
นี่
มา กลับไปนู่น
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับแกงปลา ปลาก็ตกได้ในคลองเรานะ
สวย นี่โอ้ยไม่เห็นบางปลาเอาไปนู่นไปถ่ายนู่น
อร่อยเฮ้ยเนื้อปลาหวานๆเลยนะเนี่ย
เมนูเดียวกับของพี่อะ ไอ้แกงป่า
ได้อยู่ได้อยู่ สุดยอดสุดยอด ได้ อีกคำ
ปลาก็ไม่ต้องซื้อนะครับตกได้ ในคลอง
ช่วยเอาตัก
เป็นไง สุดยอด
คำเยอะๆเขาเรียกแกงปลาแต่อีสานก็แกงไม่ได้มีเครื่องพริกแกงนี้
แกงปลา
เป็นพริกไทยไม่พริกไทย
พริกไทยเป็น ยอด ดับคาวพี่ดับคาว โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ <coughs>
เหยียบตีนกันแล้ว